โอ้ยพี่ฝนดูนั่นดิโซนิกอ่ะ
ไหนโซนิกอยู่ไหน
นี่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 สองหัวด้วย
ไหนอะ
ไปซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยวิ่งไปแล้วเหรอนั่นหรอโซนิกอะ
เขาวิ่งกันไวมากเลย
เฮ้ยสมกับเป็นโซนิกจริงๆด้วยวิ่งไวสุดๆไปเลยอะ
เฮ้ย
หายไปไหนแล้วเนี่ย
เขาไปนู่นแล้วนู่นพี่เห็นอยู่ทางนู้นน่ะนั่นโดดอยู่ตรงนั้นน่ะโดดอยู่ตรงนั้น
ไหน โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโซนิกสองหัว
โอ้ยมานี่แล้ว โอ้โห
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปอีกแล้วอะ
ไปอีกแล้วเฮ้ยพี่ฝน
เฮ้ย เดี๋ยวเขากำลังจะบอกอะไรเรางั้นเหรอ
พี่เอกเห็นรองเท้าพี่เอกเก็บมาแล้วมันบอกว่ามีโซนิกสองหัว
จริงเหรอ
มารับเนี่ยโอ้ยอยู่ตรงนี้แล้ว
จริงเหรอ
<laughs> ใช้ยังไงเนี่ย
เก็บรองเท้าเหรอโอ้นี่ไงจริงด้วย
อ้าวแล้วพี่เอกจะไปเอาโซนิกสองหัวจากไหนโอ้ล่างสุดเลย
โซนิกโซนิกไหนโซนิกสองหัวพี่ฝนได้หัวเดียว
สองหัวล่างสุดเลย
นี่ไงพี่ฝนได้หัวเดียวเนี่ยเห็นเปล่า
อ้าว แล้วสองหัวที่พี่เอกได้มาพี่เอกจะใส่เขายังไงอ่ะ
พี่เอกได้สองหัวมาจากไหน
นี่ไงรองเท้านี่ไง
รองเท้า
เออ
รองเท้าเหรอ
ให้พี่เอกเก็บรองเท้าแล้วได้สองหัว
โอ้ นี่ไงเออใช่แสดงว่าพี่ฝนเก็บอันนี้วงแหวนไป
วงแหวนเหรอ
เออไหนขอดูหน่อย
อ้าววงแหวนหัวเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไหนขอดูหน่อยสิโอ้โห
อืม เท่เลยเห็นไหม
อย่างเท่เลยอ่ะนั่นหมายความว่าแถวนี้จะต้องมีโซนิกที่เราสามารถเก็บได้ใช่หรือเปล่าวะ
น่าจะใช่นะพี่ฝน
เฮ้ยสุดยอดไปเลยแล้วเราสามารถกลับไปร่างเดิมของเรายังไง <laughs> อ๋อนี่ไงได้แล้วได้จริงๆด้วย
กดวงวงนี่ไหมอ่ะ อ๋อไปเราไปหาโซนิกอื่นกันดีกว่า
โอ้ โหมีโซนิกสีดำด้วยเหรอ
โหอย่างเท่ดูตามีไฟด้วยอ่ะ
โอ้ตามีไฟเป็นประกาย
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่เอก เพื่อนบอกว่าให้มาทางนี้อ่ะ
ทางนี้มีอะไรอ่ะ
เนี่ยนี่พี่ฝนเห็นอะไรบางอย่าง
นั่นเหรอ ไหนอ่ะ
นี่ไง เป็นจมูกหมู
จมูกหมูเฮ้ยทำไมมันมาแอบอยู่ตรงเนี้ย
พิกกี้โซนิกอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว
เดี๋ยวขอใส่ดูหน่อยดิ
ขอดูหน่อยสิ
วิสีชมพูด้วยอ่ะ นี่ไง สีชมพูนะ สุดยอดเลยโอ้โหวิ่งเร็วจัด
<laughs> หมูกหมูหมูกหมู
วิ่งเร็วจัดเลย
ว้าวเฮ้ย
โอ้วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากเฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนเจอเนี้ย
เจออะไรอ่ะ
นี่ไง พี่เอกมาทางนี้แล้วพี่ฝนก็เจออีกแล้วอ่ะ
เจออะไรอีกแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงกด E ดิกด
มองไม่เห็นน่ะมองไม่เห็นอะไรอ่ะ
E นี่ไงคริสตัล
โหคริสตัลโซนิก
ใช่คริสตัลโซนิก
เปลี่ยน
ไหนอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเป็นหนามมาเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> โหตัวเรืองแสงได้เลย
โอ้เท่มากเลยโอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดเท่มากเลย
เร็วเกินอ่ะพี่ฝน
เร็วจัดพี่เอกมาทางนี้ก่อนเร็วตรงนี้มันมีปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อนบอก
ปุ่มกระโดดไงนี่ไงโอ้ย
เพื่อนบอกให้เราโดดตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยโดดได้จริงอ่ะ
เฮ้ย
โดดได้จริงเลย
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจออะไรไม่รู้อ่ะ
เจออะไรเหรอ
เนี่ยอะไรเนี่ย
อยู่ตรงดอกไม้เหรอ
เฮ้ยยูนิคอร์น
ไหนขยับหน่อยดิขยับหน่อย อ๋อเป็นยูนิคอร์นงั้นเหรอ
เฮ้ยพี่เอกชอบยูนิคอร์นตัวเนี้ยเท่อะ
โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยยูนิคอร์นอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหเป็นไง
อ๋อนี่ไง
I am Unicorn Sonic
เฮ้ยสุดยอดเลย
<laughs>
เฮ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ
ฮะ
สวยมาก
มันมีวิ้งวิ้งไงเลยชอบเท่เนี่ย
สวยอ่ะอย่างสวยเจ๋งมากเลยอ่ะเยี่ยมเลย
โอ้เดี๋ยวขอกลับตัวเดิมก่อนนะปรับ
เดี๋ยวนะ เราสามารถไปตรงไหนได้อีกอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวนๆดูแถวนี้หน่อยดีกว่าเผื่อจะมีนะนี่ไงพี่ฝนเจอแล้วพี่เอก
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่ข้างล่างแล้ว
เอาไปทำอะไรข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
โห มันแอบอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วนีออน
เหรอเฮ้ยทำไมพี่เอกไม่ถึง
เจอนีออนอ่ะเรื่องแสงอ่ะไหนขอดูหน่อยดีกว่า
เฮ้ยตัวนี้ ก็เท่นะเนี่ย
โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะ
เอา
พี่เอกดูเหมือนว่าเราจะต้องตามหาโซนิกทั้งหมด60ชีวิตด้วยกันนะ
เท่ไหมเนี่ย
เยอะมากเลยอ่ะโอ้โหอันนี้เท่มากเลย
เฮ้ย น
เรื่องแสงได้อี่ย่างสวยเลยอ่ะ
ถ้าเป็นกลางคืนมันต้องสวยแน่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วโซนิก
เดี๋ยว เราลองวิ่งแถวๆนี้ดูหน่อยดีกว่าไหมอ่ะ
มันจะมีอะไรให้เราตรงนี้อีกเปล่าเนี่ย
เยอะแยะเลยแต่ว่าเราจะต้องมองหาให้ดีๆนะ
อืม
ดอกไม้นี้มีไหมเฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้กระโดดลงไปอ่ะเพื่อนทำอะไรอ่ะ เพื่อนไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงสีชมพูอยู่นี่อ่ะอ้าวแล้วนี่ใครอ่ะไม่ใช่พี่เอกเหรอ
ไม่ใช่พี่เอกอยู่นี่พี่เอกเห็นอะไรเป็นกิ่งๆอยู่ตรงเนี้ย
เอาหล่นเลย
ไปไหนแล้ววะ
<laughs> หล่นอยู่ในน้ำเลย
อยู่ในน้ำเหรอ
อยู่ในน้ำ
ปึ๊บ อุ้ยพี่เอกกระโดดขึ้นไม่ได้พี่เอกก็หล่นน่ะ
อยู่ในน้ำแล้วเนี่ยพี่ฝนเป็นตัวเองแล้ว
แล้วอยู่ในน้ำแล้วขึ้นยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราคง teleport ไปละมั้ง
อ๋อเอ้ยพี่เอกเจอทางขึ้นละ
เขามีปุ่มให้เรา teleport ไป
<laughs> อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่อยู่ในน้ำเนี่ย
มาแล้ว
แสดงว่าแถวนี้ต้องมีแน่นอนเลยอะเห็นเพื่อนวนๆอยู่แถวเนี้ยหลายรอบเหมือนกัน
มาริว เหรออยู่แถวนี้กันนะเหรอ
ใช่ใช่ถ้าเราตกลงมาแล้วเราก็ขอดูสักนิดสักหน่อยนึงก็แล้วกันในน้ำอ่ะนะ
อืมพี่เอก
พี่ฝนแถวนี้มันจะมีเหรอ
รอดมาตรงนี้ก็ไม่เจอพี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ฝนวิ่งมาแล้วอ่ะข้างนอกข้างรอบนอกเนี่ย
พี่เอกมาดูรอบในแล้วไม่มีเลยอ่ะใต้สะพานอะไรไม่มีเลย
พี่ฝนก็มองหาดูเหมือนกันจอร์จนายช่วยฉันมองหาหน่อยนะ ได้เลยพี่ฝน เดี๋ยวนะ ไม่มีอ่ะ
พี่เอกไม่เจอพี่ฝน
ข้างล่างไม่เจอ
ไม่มีเลยนะเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยนะ
แล้วอันนี้มันมีเกาะเล็กๆอยู่เนี่ยน่าสงสัย
เกาะเล็กๆไหนอ่ะ
เนี่ยเกาะเล็กๆตรงเนี้ยเกาะเนี่ยพี่เอกเห็นอะไรไม่รู้ข้างบน
เกาะเล็กๆงั้นเหรอ
ใช่มันมีเกาะมีอะไรอยู่ข้างบนมีเสาอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยพี่ฝนเห็นแท่งหินน่ะ
อ๋อพี่ฝนอยู่นั่นเหรอเนี่ยพี่เอกอยู่ตรงแท่งหินนี่ไง
แท่งหินเหมือนกัน
เนี่ยมีเกาะตรงเนี้ยพี่ฝนลองกระโดดขึ้นไปดูดิ
ไหนไหนโดดได้เปล่า
พี่เอกโดดไม่ถึงอ่ะ
โดดไม่ถึงเหมือนกัน
กระโดดเหยียบพี่เอกดิ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เจอป่ะ
เจอเดี๋ยวพี่ฝนไอ้นี่เอาก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพี่เอกขึ้นมาเฮ้ยเจอโซนิกอ่ะ
โซนิกไหนอ่ะ
เหมือนภาพเบอร์อ่ะเหมือนภาพเบอร์เหมือนเธอไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่ากิ้วอะดิพวกกิ้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นดิโดดไปดิโดดสองรอบ space ไอ้นี่อีกสองรอบมันจำได้สองรอบขึ้นยัง
อ๋อมัน double tap ได้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอใส่ดูก่อน
ใช่เป็น อันนี้เป็นกิ้ว7โซนิกนะ
นี่ไงภาพเบอร์เหมือนเธอไม่ชัดเจน
น้องวับแวบ
นี่ไง
<laughs> เฮ้ยเท่ดิอะ
เฮ้ยพี่เอกข้างบนได้ครับขึ้นไปดูยังเผื่อมีอีกอ่ะเผื่อมีชั้นบนอีกอ่ะขึ้นไปดิ
ไหนอะ บนไหนอะ เฮ้ยเรายังไม่ได้ขึ้นเนาะ
โดดขึ้นไปดิเผื่อมีชั้นบนอีก
เฮ้ยเราถ้าเราเป็นโซนิกเราโดดขึ้นได้เลย
เอาโดดขึ้นได้เลยเหรอเออดีดี
เฮ้ยมีคนยืนอยู่ตรงนี้คนนึง
ไหน
นี่ไง เนี่ย YI 67 HD เนี่ย
อ๋อเพื่อนเราเองเพื่อนเราเองบนต้นไม้มีไหม
เหรอ ไม่เจอนะพี่ฝนตอนนี้พี่เอกเกาะต้นไม้อยู่
มีไหมไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีลงละ
ไม่มีก็ลงไป
นี่เราไปดูตรงแท่งหินนี่กันดีกว่า
แท่งหินไหนอ่ะ
นี่ไง
แท่งหินหน้าเหรอ
พี่เอกว่ามันน่าสงสัยนะ
เออก็น่าจะมีนะ ขึ้นได้ไหม
ไถหน้าขึ้นไปไม่ได้อะเอ้ยแต่กระโดดจ้ำได้นะโดดจ้ำออกแล้วจ้ำเข้าอ่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่ขึ้นได้อยู่
ฮึบได้อยู่นะ
เฮ้ยขึ้นได้อยู่แต่ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีไม่มี โดดขึ้นมาได้แต่แบบว่าไม่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยโดดไม่ได้ทุกคน พี่เอกโดดพลาด
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา teleport ไปที่ เกาะอันแรกก็แล้วกันนะ
มัน teleport ได้เหรอ
ใช่ teleport ได้ นี่ไง
Teleport เรียบร้อยกลับมาแล้วลองวบแวบ
เรากลับมาที่เกาะอันไหนก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยตรงนี้มันมีเหมือนม่านน้ำตกด้วยอ่ะ
เฮ้ย มีม่านน้ำตกอยู่ในนั้นเหรอ
มันน่าจะมีอะไรบางอย่างเฮ้ยจริงๆด้วยโอ้เป็น
ไหน
shadow
อ๋อตัวมืดๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เป็น shadow ตัวมืดๆเมื่อกี้
อ๋อนี่ไงตัวเท่ๆที่พี่เอกอยากได้ตอนแรกอ่ะ
ใช่ตัวสีดำอ่ะตาแบบเป็นเพลิงเลยอ่ะ นี่ไงโหสุดยอดเลย โหตาเป็นประกายเลยอ่ะดูดิ
I am a Shadow Sonic
ดูดิดูหน้าดิ
เท่ไหม
โอ้หน้าอย่างเท่เลย สุดยอดมากตัวเงามาเลย
แล้วตรงนี้มีอะไรอีกไหม
แถวนี้มีอีกเปล่า
ข้างบนมีไหมเนี่ยพี่ฝน
ไม่แน่ใจ
แล้วไอ้แท่งโทเทมนี่เขาไว้ทำอะไรอ่ะ
ต้องขึ้นไปดู เป็นที่ save เปล่า
ไม่รู้ <laughs> โดดขึ้นไม่ได้เฮ้ยได้ละได้ละได้ละไม่มีนี่
มีมะ ไม่มีหรอ
ไม่มีนะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่ตรงนู้นมันมีทางโล่งๆแล้วมีโทเทมอันเบอร์เริ่มอยู่ตรงนู้นนะ
ไหน
ฝั่งนู้นไงอันเบอร์เริ่มเลยเห็นป่ะ นั่นน่ะเราจะไปยังไงอะ
อ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอแล้วพี่เอก
เจออะไรอะ
นี่ไง
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ Silver
โอ้
Silver Sonic
เอาเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวขอดูหน่อย
ไหน silver
Silver นี่ไงได้แล้ว
ได้มาแล้วทุกคน
ปึ๊บ เอาพี่ฝนกดผิดเหรอ
แต่ว่าพี่เอกว่าตัวเดิมที่เมื่อกี้เท่กว่านะ
นี่ไงโหตัวนี้ก็เป็นเงาเงาเหมือนกัน โหสวยสวยสวย
ในรูนี่มีอะไรไหม
เออจะบอกว่าในรูมีเปล่า
ไม่มีแล้วพี่ฝนหมดละ
ในรูไม่มีเหรอ
หลังเครื่องก็ไม่มี
งั้นหมายความว่าถ้ามันมีไอ้แท่งแท่งโทเทมมาเนี้ยพี่ฝนคิดว่านะเขาน่าจะมีโซนิกอยู่อะ
งั้นอันนั้นต้องเป็นโซนิกยักษ์กันดิฝั่งนู้น
แอบอยู่อะ ก็น่าจะใช่นะ
เราไปยังไงได้เนี่ย
ต้องลองหาไปดูอะหาทางไปเฮ้ยเดี๋ยว
พี่เอกว่าต้องไปกระโดดข้างล่างเปล่า
พี่เอกฝั่งนี้พี่ฝนเจอแล้วเป็นหัวกะโหลก
ไหน
เนี่ยมาเร็ว
อ๋อนี่ไงมี2โทเทมแสดงว่าต้องมี2อันอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม ใช่ใช่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ในหัวกะโหลกพี่ฝน
นั่นไงเห็นเปล่านะหัวกะโหลกเห็นไหม
อ๋อไปดิ ฮึบแล้วไม่ double jump มาเลย
มาแล้ว ใช่จริงๆด้วย
เฮ้ย นี่ไงแซนโซนิกอ่ะ
ใช่จริงๆด้วยโซนิกหัวกะโหลก
นี่ <laughs> มีไฟออกจากตาด้วยเหรอโอ้โห
โอ้ อย่างสวย
อ่ะแล้วทำไมพี่เอกไม่ขึ้นนี่เอาใหม่
อย่างสวย
ฮ่าฮ่าฮ่า เท่เลยพี่ฝนตรงนี้มีโทเทมกี่อันอะมีอันเดียว ใช่ไหม
นี่ตรงนี้มีปุ่มจ้ำ
อยู่ไหนเนี่ย
มีที่จ้ำขึ้นไป
ฮึบจำขึ้นมาทำอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเจอแล้วกระโดดลงมาเจอพอดีเลย
ไหน
นี่ไงเอเลี่ยน
ไหนเอเลี่ยน
เป็นเอเลี่ยน เดี๋ยวขอดูหน่อยหน้าตาเป็นแบบไหน
เอเลี่ยนโซนิก
ใช่เอเลี่ยนโซนิกโอ้โห ดูดิ เห็นไหม
มาเอเลี่ยนก็เอเลี่ยน
ใช่โอ้โหอย่างเท่สีเขียวมาเลย
พี่เอกว่ามันหน้าเหมือนยีราฟนะเนี่ย
สีเขียวมาเลยเดี๋ยว พี่ฝนเหมือนกับว่าเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ่ะ
โหฝั่งนู้นมีโทเทมแล้วมีปุ่มกลมๆอยู่ฝั่งนู้นด้วยเห็นปะ
เห็นเห็น
โหโทเทมเพียบเลยฝั่งนู้นน่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเรากระโดดไปตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวกลับไปเป็นตัวเองก่อนเพราะว่าโซนิกแบบแรงเกิน
แรงเกินเราจะกระโดดเลยไง
ตึบนี่
ฮึบ
ตึบ โหมันแบบเร็วมากเลยหมุนเร็วมากเลยทุกคน
ใช่มันโดดเร็วมากเลยนะเนี่ย ถ้าแมปอื่นที่เราใช้หามันโดด2ทีได้อย่างนี้ก็ดีนะ
หมุนเร็วมากทุกคนต้องคอยระวังให้ดีเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างก็มีเห็นเปล่า
อันนั้นนะพี่
เป็นแมวอ่ะ
เอกจะเอาอันที่เป็นแบบหนามๆนั่นไม่รู้ใช่หรือเปล่าข้างล่างอ่ะ
น้ำไหนน่าจะใช่อ่ะพี่เอก
แต่ว่าเราเอาอันนี้ก่อนที่เราจะไปถึงเนี่ย
ใช่เราขึ้นมาแล้ว
ปุ๊บปุ๊บมาปุ๊บปั๊บมา
<laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นหมวกเหรออ๋อ
หมวกนิรภัย โอ
เป็นเหมือน้กับโซนิกที่เอาไว้ก่อสร้าง
บิลเดอร์โซนิกโซนิกช่างก่อสร้าง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บทีเดียวเลยก็แล้วกัน
เอ้ยหล่น พี่เอกหล่นน่ะ
พี่ฝนเจอแล้ว
พี่เอกหล่นน่ะ
teleport มาเลย
teleport ไปไหนอะ
เจอโซนิกเงาด้วยเงาสีขาวเลยตัวเด็กตัวใสๆเลยอ่ะโหตรงนี้มีเยอะพี่เอก
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะที่เรา teleport ไปอะพี่ฝนพี่เอก teleport ไปไหนกันไม่รู้
งั้นเอาเป็นว่าพี่เอก teleport มาอันแรกอ่ะมาที่ม่านน้ำตกแล้วพี่เอกก็กระโดดมาก็แล้วกัน
เฮ้ยก่อนพี่เอกจะ teleport ไปตรงนั้นพี่เอกเจออันนึง
เจออะไรเหรอหน้ากากเหรอ
Anonymous โซนิกเก็บก่อนเลยนี่เนี่ย
อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
พี่เอก teleport ไปตรงที่มันเขียนว่า high อะ
ไฮอะเหรอ
สูง
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนตามไปเดี๋ยวพี่ฝนเก็บตรงนี้ก่อนนี่เจอตัวตลกด้วย clown โซนิก teleport ไปตรงไหนนะ
high
ไฮเหรออ่ะเดี๋ยวไป
high
มาแล้วมาถึงแล้วอันไหนเนี่ยพี่เอกเหรอ
high ใช่แล้ว
อันนี้พี่เอกใช่ไหม
ใช่แล้วนี่เปลี่ยนละ
โอ้สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่
Anonymous
เดี๋ยวพี่ฝนได้อะไรมามั่งนี่ได้ตัวตลกมาเมื่อกี้ ได้มาหลายอันเลยอะตรงนั้นได้มาเยอะนะนี่ได้ตัวใสๆด้วยอะ
ทำไมพี่เอกไม่ได้ล่ะ
นี่ไงเรืองแสงเลยอะใสเลยอะก็พี่เอกตกลงไปเมื่อกี้อะ
โหเซ็งเลยแล้วต้องไปเอาตรงไหนเนี่ย
ตรงเมื่อกี้ไงอยู่ตรงนี้เอง
โดดลงไปเนี่ยเหรอ อันนี้ไปไหนไม่ได้แล้วใช่ไหม
นี่ไงโดดลงมาปึ๊บ
มาทางไหนเนี่ย
นี่ไงโดดลงมาเลย นี่ไงอยู่นี่ไงตัวใสๆนะอยู่นี่ไง
ฮึบ ไหนตัวใสๆ
นั่นแหละอันนั้นแหละ
เฮ้ยเท่อะ
ได้ยัง
ได้แล้วแต่ไม่เปลี่ยนพี่เอกไม่ชอบมันเท่แต่ไม่อยากเปลี่ยนมองไม่เห็นตัว
แล้วก็อันนี้ขึ้นมากระโดดขึ้นมา
นี่อะไรเนี่ย
เห็นยัง เห็นยังนั่นแหละตัวตลกเจอแล้ว
คลาวเหรออ๋อแอบอยู่
ใช่ใช่นี่ไงเขากำลังบอกเนี่ยมี3 1 2 3แสดงว่าเราสามารถดูได้ไงถ้าเราต้องการจะเก็บอ่ะ มี3โทเทมก็แสดงว่ามี3อันจริงๆนั่นแหละ
พี่ฝนพี่เอกเจอบนโทเทมอันนี้หนึ่งอันน่ะ
เจอบนโทเทม
มันเขียนว่าทัสซี่
ไหนขอกระโดดขึ้นไปดูหน่อยดิ
ทัสซี่แฟนโซนิกนี่คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นแรด้วยนะ
<laughs> เป็นแลเลยเหรอ
เอออ๋อมันถือตุ๊กตาหมีอยู่ด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
นี่ไงดูดิ
อันนี้เหรอ
ถือตุ๊กตาหมีอ่ะ
ใช่จริงด้วยแฮะ
ตัวอะไรถือตุ๊กตาหมีอ่ะชื่อทัสซี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเราไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เอานั่นไงพี่เอกพี่ฝนยังไม่ได้ไปเอาเลยอันนั้นอ่ะตรงไฮอ่ะ เดี๋ยวขอกลับขึ้นไปเอาหน่อยนะ
ไฮไหนอ่ะ
หน้ากากอ่ะพี่ฝนยังไม่ได้เลย
อ๋อไปเอาดิ แล้ว
เดี๋ยวนะตรงนี้ใช่ป่ะ
เราจะไปตรงไหนกันต่อข้างล่างก็มีโทเทมอยู่อีกนะเนี่ยพี่ฝน
ได้แล้วได้แล้ว ข้างล่างมีโทเทมอีกตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างมีโทเทมอีกแล้วก็มีหนามๆที่เรายังไม่ได้เอาไง
ฮึบ
นั่นไงหนามๆตรงที่เราเกิดอ่ะ
ฮึบ โอ้หล่นพอดีเลยหล่นเลยอ่ะ
เราได้เปล่า
ไม่ได้
ก็ขึ้นใหม่ๆเฮ้ย
ขึ้นใหม่ๆเอาใหม่
ตัวอะไรนี่
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ เนี่ยพี่ฝนกำลังจะกระโดดลงไปตรงนั้นพอดีเลย
มาดิ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โดดยังไงอ่ะ ต้องเป็นโซนิกก่อนเปล่าฮึบ
เป็นโซนิกอะไม่งั้นโดดไม่ถึง
ฮึบถึงนี่ไงถึงเลย
ถึงพื้นเหรอ
ถึงนี่ไงกำลังจะโดดไปเอาน้องแมว
เนี่ยหนามมันมีหนามอยู่เนี่ยพี่ฝน
ปุ๊บนี่พี่ฝนเจอน้องแมวแล้ว
แมวไหน
นี่ไงน้องแมวเนี่ยนี่ไง
โหเราต้องเป็นคนเหรอ
<laughs> ป๊อปแคท ป๊อปแคทโซนิกเห็นเปล่า
แล้วจะถึงเหรอเนี่ย
สวยเลย ถึงดิพี่ฝนยังโดดมาได้เลย
อ๋อมันต้องมันโอ้
นี่ไง
เรียบร้อยฮะโดดเลย
ป๊อปแคทโซนิกหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทุกคน
พี่เอกเลย
ฮึบฮึบ
ต้อง teleport ไปไหนเนี่ยต้องไปไฮใช่ไหม
ใช่ต้องมาหาแล้วก็โดดตุ๊บลงมาเลย
โหไม่น่าเลยไปทางไหนเนี่ย
ตรงนี้น่าจะมีนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงได้จริงๆด้วย
ฮึบ
เป็นน้องน้ำ Water Sonic <laughs> ได้เฉย
<laughs>
เนี่ย Water Sonic โอ้โห
เป็นแมวเหรอ
โอ้สุดยอดพี่เอกโดดลงมาเร็ว
เฮ้ยอย่าบังพี่เอกดิได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง ได้ไหมโอ้ตัวนี้สวยอ่ะ ตัวนี้เท่มากเลย
ตัวนี้สวย
ดูดิ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไอตัวแปล้กๆที่พี่เอกยังไม่ได้เปลี่ยนนี่ก่อนนะอยู่ไหนเนี่ย
โอ ตัวนี้เท่แบบเท่สุดๆชอบมาก
<laughs>
มันชื่อเหมือนเราไงชื่อเหมือนเราอ่ะเธอ
เท่ไหม
เท่เท่พี่เอกลงมาตรงนี้ก่อนตรงน้ำตกนะพี่ฝนสงสัย
นี่ อะไรอีกแล้ว
ตรงม่านน้ำตกอ่ะเผื่อมี ไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีไง ไม่มีแฮะ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยได้นี่ไงโหเห็นเปล่ามาน้ำตกจริงด้วย
อะไรอยู่ไหนเนี่ย
มาเลยมาเลยเจอจริง
เราม่านไหนเนี่ย
นี่มานี่มานี่พี่ฝนโดดอยู่เนี่ย
แล้วพี่ฝนโดดอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ่ะพี่ฝนนี่นี่โดดตรงนี้โดดตรงนี้เห็นเปล่าเออเริ่มมาเลยเจอจริง
เฮ้ยมีจริงเหรอ
เออมีจริง devil ด้วย
มัน devil เหรอใช่เหรอ
นี่ นี่ไงนี่ไง
เป็น devil ตอนแรกพี่เอกนึกว่าเป็น dragon นะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงว้าว
ตัวนี้เท่มีปีกด้วย น่าจะบินได้นะ
นึกว่าจะไม่ได้เห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วว่าเป็นข้อสันนิษฐานที่ถูกต้อง
ถ้าจะบินได้ก็ดีนะเท่เลยนะ
เห็นไหม ต้องมีตรงม่านน้ำตกต้องมีสักที่เห็นไหมเจอเฉย
พี่ฝนโทเทมตรงนี้นี่ของอะไรอ่ะ
ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงม่านนั่นแหละ
ตรงม่านเหรอ
บนม่านนะมันมีอยู่เนี่ยเห็นปะหรือเราเอาไปแล้ว ยังเรายังไม่ได้มาตรงนี้นะ
งั้นเราก็ต้องขึ้นไปอ่ะ
เราจะขึ้นไปยังไงอะตรงเนี้ย
โดดได้ปะ
ไม่ถึงอะพี่ฝน
โดดไม่ถึงเหรอ
โดดไม่ถึงเราต้อง teleport ไปแล้วมั้ง มีแค่ 2อันเหรอ
ขึ้นไม่ได้แฮะ
แล้วมันมีตรงไหนอีกอะมีอ๋อมี
teleport
middle ด้วยอ๋อมันได้ 3อันใช่ไหม
อ๋อมี middle อ๋อ middle ตรงนี้ไงตรงหนามๆนี่ไง
อ๋อตรงจุดเกิดคือ middle ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่เอกอยากได้หนามเนี่ยอยากได้หนามอ่ะมัน
หนามอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงมันอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ย ฮึบ
ไปได้ไหม
อ๋อเลยโหเอ้ย
เลยเหรอ เป็นคนนี่ต้องเป็นคน
เป็นคนเลยเหรอ
นี่ไงเลด โซนิก
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วง่ายอยู่
ง่ายตรงไหน
ได้ง่ายอยู่ได้ง่ายอยู่ไม่ยากเท่าไหร่
เฮ้ยเลยเฉยเลยอ่ะโถเอ้ย
ต้องเป็นคนดิ
มันถึงที่ไหนอะพี่เอกเป็นคนก็ไม่ถึงเนี่ย
ถึงนี่ทำไมจะไม่ถึงพี่ฝนยังขึ้นมาได้เลย ตรงนี้มีที่จัมอ๋อตรงสะพานนี่ไงที่เรายังไม่ได้ไป
ไหน
เนี่ยขึ้นมาได้ยัง เอาเลย
เอ้ยมันไม่ได้สักที
ได้บอกว่าเป็นคน
กำลังไปใจเย็นนะทุกคน ฮึบฮึบ
สะพานตรงนี้
เป็นคนน่ะเหรอ
อ้าวหล่นเลย
แล้วพี่ฝนโดดตรงไหนตอนเป็นคนเนี่ย
กระโดดข้างๆไหนอะอยู่ไหนแล้วอะ
ข้างๆเนี่ยเหรอ อ๋อเนี่ยเป็นคนโดด2ที
โดดสองทีแล้วก็ได้ไง
แล้วเอาอันไหนเนี่ยจะไปไหนต่อ
มาทางนี้อะตรงสะพานเนี่ยเห็นปะ
สะพาน
สะพานดำเนี่ย
สะพานดำด้วยสะพานไม้เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ระวังตกนะมันไม่มีที่ต่อระวัง
อ้าว
<laughs> เมื่อกี้หล่นไปแล้ว
มันคือ middle ไงตรงที่เราเกิดไง
อ๋อยูนิคอร์นเนี่ยเอามาแล้วใช่
ข้างบนนั่นต้องไปเอาอีกเปล่า
ข้างบนไหนอะ
บนสุดนู้นไง
บนสุดนู้นเหรอ เราขึ้นไปยังเราก็จำไม่ได้ด้วยสิ
เรายังไม่ได้ขึ้นเรากระโดดกระโดดมาฝั่งนี้แล้วก็ตกมาจากข้างบนไง จำได้ไหม เราตกมาจากข้างบนนะตรงไฮนั่นข้างบนนั่นไง
งั้นพี่เอกก็นำขึ้นไปแล้วมันขึ้นทางไหนอะเนี่ย
ว่าแต่ว่า
ปีนนี่ขึ้นไปได้ไหม
ไอ้4อันนั้นน่ะมันคืออะไรอ่ะเราไปเอามายังอ่ะ
อันไหนล่ะ
4อันทางนู้นน่ะ หน้าโทเทม1 2 3 4 5 6อันเลยอ่ะ
เอางั้นก็ไป
มันคืออะไรอ่ะพี่ฝนเราเอาไปยังอ่ะ
ไม่แน่ใจก็ลงไป
อันนี้เหมือนยังไม่ได้มานะเนี่ยมีต้อง6อันแล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
โห 6อันเลยเหรอ
โอ้เยอะจัดอะแสดงว่าเป็นแรหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องวนๆดูก่อนนะ
เขาแอบไว้ตรงไหนป่ะต้องอยู่บนเกาะใช่ไหม
น่าจะอยู่แถวนี้อ่ะ6อันเลยเหรอโทเทม6อันเลยเหรอ
ต้องที่ เอาหล่นเลยโอ้โห ต้องเทเอาละ
ค่อยๆมาค่อยๆมา
6อันเลยนะพี่ฝน เจอไหม
กำลังมองหาอยู่
อันนี้ก็ไม่เจอเหรอ อันนี้2อันเอง โอ้โห
แล้วไม่ใช่อันนี้ที่เราแบบโดดมาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยตรงนี้มีสะพานดำต่อ นี่ไงเจอแล้ว
ไหนอะ
น่าจะเป็นสไปเดอร์
เอายังไง
นี่ไงเดินเฉียดเฉียดมาก็ได้แล้ว
โอ้ยสไปเดอร์
อยู่ไหนเอ่ย
เจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
หมู โอ้สไปเดอร์แมน
โห สวยอ่ะดูดิตัวอย่างเงาเลยอ่ะ
ตาเงาดีเนาะ
ตัวเงามาก
แล้วเราจะไปเอาตรงนั้นยังไงอะ
นี่เราใช้สามารถปีนขึ้นมาได้ไหมเนี่ยใช้สไปเดอร์ปีนขึ้นมาได้ไหม
อยากปีนได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้โทเทมตัวนี้คืออะไรอะพี่ฝน
อยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาหล่นเลย
พี่เอกมาดูโทเทมฝั่งนี้เผื่อมันเอาอะไรได้นี่ไง
เดี๋ยว teleport กลับไป
ไม่มีเลยอ่ะมันมีโทเทมแต่มันไม่มีอะไรให้เราเลือกตรงเนี้ย
อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
อยู่นี่ไงเดี๋ยวโดดไปหา ชุบ
มาแล้วเหรอ
นี่ไง
อาจจะมีแต่พี่เอกมองไม่เจอหรือเปล่า
นั่นน่ะโทเทม6อันกับโทเทม2อันตรงนั้นน่ะ
เราอาจจะแบบหลงหลงลืมลืมอะไรตรงไหนไปไง
โหแล้วนี่ยังเหลืออีกต้องเยอะเลยนะพี่ฝน
มัน เยอะอ่ะมันเยอะมากเลย
เพิ่งได้
นี่เราได้อะไรมามั่งแล้วเนี่ย
21เองอ่ะ
โอ้ 21เลยเหรอโอ้อย่างเก่งเลยอ่ะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> เข้ามารอบแรกได้21เลยสุดยอดเลย
อืม
โอ้เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาหากันใหม่ต่อดีกว่านะ
ก็น่าจะต้องอย่างนั้นแล้วแหละไม่ไหว
เราไม่รู้ว่าตรงโซนไหนที่เรายังไม่ได้ไปมั่งเนี่ยความจริงแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนมั่วซั่วหรอกนะแต่ว่าเผอิญว่ามันเหมือนกันหมดเลย
อืม ไม่รู้โซนไหนคือโซนไหนเลยอะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เอาไว้คราวหน้ามากันต่อก็แล้วกันวันนี้ไปเล่นกันดีกว่าเป็นโซนิกตัวไหนดีเนาะเป็นน้ำดีกว่าปึ๊บ
เย่ อ๋อ เป็นน้ำเหรอ
ไม่ วู้ฮู
โอ้แต่พี่เอก้ก็ยังชอบตัวนี้อยู่ดีเนี่ย
วู้ฮู้วิ่งเร็วจัด
เนี่ย ยูนิคอร์นนะมันเท่อะโอ
วู้ฮู้
้
เปลี่ยนหลายๆตัวเลย
เฮ้ย
เปลี่ยนได้หลายตัว ยูนิคอร์นก็เท่ นี่ดีกว่าตัวสีชมพู
อ้าวหล่นน้ำเฉยเลยพี่ฝน
ไม่ เรืองแสงใสมาเลยนี่แน่
นี่ไอ้โค้งๆนี่วิ่งขึ้นได้ไหมเนี่ย
เยี่ยมมากนี่
ไม่ได้